เหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
สติอะไร
ใช่แต่ว่าจริงหลิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองดังคือหลิงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองดัง
ดัง อ่า
จริงๆอันนี้สาบานว่าหลิงไม่ได้รู้สึกเลย
เรื่องความฮอตของเราหน่อยคือตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละตั้งแต่ปี 2024 2024 แล้วจนถูกยกให้ว่าแบบเป็นคู่ที่ฮอตที่สุดในช่อง3เลยปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะใช่
ผู้ที่ฮอตที่สุดหรอ
รู้สึกไงบ้าง ฮอตจริงๆของปีที่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็มีงานเรื่อยๆแต่คนอื่นก็มีงานเรื่อยๆนะไม่ใช่แค่เรา
ใช่
ใช่
ก็มีเรื่อยๆก็ต้องเรียกได้ว่าเราเหมือนกำลังเติบโต รักกันไปด้วยกันไป
เขาเรียกว่ามีงานแบบต่อเนื่องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคู่เรา
ใน
ในหลายๆ part ด้วย
หลายๆ part ด้วยอะไร
อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
ใช่มี meeting มีอะไรต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ก็รู้สึกว่าได้หาผู้คนได้เจอผู้คนได้มากมากขึ้นอย่างเงี้ยแต่ก่อนจะไม่ค่อยได้เจอ ใช่ก็ถือว่า เรื่องที่ดีค่ะเรื่องที่ดีค่ะ
จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเราสองคนทำรายได้500 ล้านเลยปีที่แล้ว
ให้ช่องนี้
ให้ช่องอ่ะจริงปะ
จริงไหมจริงไหม
จริงไหม
อาจจะต้องโทรไป หา
คุณดิว
คนเดียวนิดหน่อย
อ่า
อันนี้ไม่รู้เราก็ทำงานกันไป
เพราะว่าคนจะรู้สึกว่ามูลค่า
ใช่
เราตอนนี้คือแบบโอ้โห
ระดับ
ตัว top เลยอะไรอย่าง
ตัว top ของช่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้ตัวไหมเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ย
เจ้าตัวไม่รู้
อ๋อเจ้าตัวไม่รู้
เจ้าตัวไม่เลยเจ้าตัวยังไม่ได้รับตังค์ก็เลยยังไม่รู้
เจ้าตัวยังไม่รู้
ลิง
อันนี้คือ
ไม่ก็คือนั่นแหละก็ทำงานกันไปเรื่อยๆก็เพราะเราก็ต่างคนต่างเราก็มีเป้าหมายที่เราอยากทำก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ถึงเท่าไหร่แล้วแต่ว่าก็ทำงานกันไปเรื่อยๆก็มีความสุขเวลาทำงานด้วยก็เลยรู้สึก
ผู้ใหญ่
เวลาผ่านไปแป๊บๆก็1 ปีแล้วก็รู้สึกแป๊บเดียว
อ่า
รู้สึกแบบเดียวเลยรู้สึกว่า
ใช่
เราเจอกันตั้งแต่แบบมีแฟนคลับมาหาเราแบบไม่ถึง50 คนจนปัจจุบันแบบเยอะมาก
ก็เลย
เป็นพันเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาดูแฟนมีตเราแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่อยู่กับเราจนเราเป็นบ้านที่ครอบครัวใหญ่ขนาดนี้
แต่ไม่ใช่แค่เรานะในช่อง3คนอื่นก็มีแฟนมีต
อ่า
ถ้าแบบติดตามคู่อื่นๆก็สามารถลองไปดูว่าเขามีแฟนมีตที่ไหนบ้างใช่ไม่ใช่ แค่เรานะคะ
ผู้ใหญ่ในช่องพูดถึงความฮอตของเรายังไงบ้างคะผู้ใหญ่ในช่องพูดถึงความฮอตของเรายังไงบ้างมีมาชมมีมาแบบอะไรกับเราไหม
ไม่ได้พูดถึงเลยค่ะ เขาจะบอกว่า
มีมาชมมาขอบคุณอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เลยคือ คุณดิวจะพูดว่าหลิงยังไม่ดังหลิงยังไม่ดัง
เหมือนเขาคอยเตือนสติเราไม่ให้เหลิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่เขาก็บอกว่าหลิงก็ยังไม่ดังนะ
แล้วหลิงฟังแล้วรู้สึกไงว่าพอแบบคุณดิวมาแบบว่า
ฉันยังไม่ดัง
แต่
มาเตือนสติอะไร
เหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าจริงหลิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองดังคือหลิงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองดัง
ดัง อ่า
จริงๆอันนี้สาบานว่าหลิงไม่ได้รู้สึกเลย จนกระทั่งไปรับงานที่จีน เขาก็บอกเราดังมาก หลิงก็เลยหันไปหาพี่ดิวแล้วพี่ดิวบอกหลิงยังไม่ดังค่ะ
เออ
ก็เลยเชื่อว่าอ๋อโอเคเรายังไม่ดังค่ะ
มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่หลายคนก็มองว่าคู่เราดังแล้วแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหลิงหรือทำตัวอะไรที่มันแบบ
เปลี่ยนไป
อะไรอย่างเพราะมันมีคนคอยแบบว่าเตือนสติเราอย่างนี้หรือเปล่า
ดังแล้วเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้
หรือว่าความจริงแล้วพวกเรายังไม่ดัง
ไม่ใช่
ไม่บางครั้งผู้ใหญ่เขาจะสอนเราให้เราแบบพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โตเติบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนพ่อเหมือนแม่อะ